เลี้ยงผ่านจอมากับมือ ภาพล่าสุดสายฟ้าพายุโตเป็นหนุ่มขนาดนี้แล้ว ตั้งแต่วันแรกที่ลืมตาดูโลก คู่แฝดฟันน้ำนมสายฟ้าพายุ ลูกชายสุดที่รักของคุณแม่ชมพู่อารยากับน็อตวิศรุตก็มีเหล่าบรรดา เอฟ ซี ติดตามหลงรักกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยล่ะค่ะ จนตอนเนี้ยเริ่มโตเป็นหนุ่มย่างเข้าวัยเจ็ดขวบแล้ว โดยล่าสุดแม่ชมนั้นก็ได้อัปเดตภาพลูกชายฝาแฝดกับคอลเลกชันเสื้อผ้าลายใหม่ ซึ่งก็ทำเอาแฟนๆนั้นตกใจกันไม่น้อย จากเบบีในวันนั้นตอนนี้ตัวยืดเป็นหนุ่มกันแล้วล่ะค่ะ แถมนับวันหน้าตาก็ยิ่งจะเริ่มคล้ายกันเข้าไปอีก พี่ๆนั้นก็เข้ามาคอมเมนต์ ดูไม่ออกใครสูงกว่าใครแล้วตอนนี้ แต่ที่แน่ๆใช้แววความหล่อทั้งคู่ครับ หน้าเริ่มคล้ายกันมากขึ้น เลี้ยงมากับมือ มือถือผ่านจอโตเป็นหนุ่มกันแล้ว หล่อแพ็คคู่เลยค่ะ พี่สายพี่ยุหล่อมากครับ สุดหล่อเป็นต้น ตอนนี้เด็กๆก็ตัวยืดเริ่มจะเป็นหนุ่มกันแล้วล่ะค่ะ โตไวจริงๆเลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ